แล้วสาวลาวคนนี้ดันไปเอาคลิปเก่าเก่ามากๆแหละ บ่าวพิมก็มีแต่คำคำเดียวแหละอยากบอกกับสาวนี้ นะอยากให้สาวนี้ได้ฟังไว้ควาย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุภุสุคนเด้อพี่น้องอยู่กับซองของคุณพิมพ์อีกแล้วนะ เฮ้ย บ่าวพิมพ์ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าเข้าเนื้อเรื่องของคลิปนี้ยังไงนะเพราะว่า หลายคนก็ฮู้แล้วแหละกับคลิปที่ มี คนลาวอีกแล้วอ่าหรือว่าสาวลาวนั่นแหละ คนหนึ่งอ่าจำพวกหนึ่งที่ว่า ชอบพูดถึงเมืองไทยใน ทางด้านลบนะทุกคนนะ บอกตรงๆว่าก่อน บ่าวพิมพ์ก็ต้องขอบอกตรงๆเลยนะว่าบ่าวพิมพ์ก็ไม่ชอบมากๆกับคนที่ว่าพูดถึงอ่าเมืองไทยในด้านลบแบบนี้นะเพราะว่าพิมพ์เองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ว่าชอบเมืองไทยมากๆเพราะว่าคือที่ผ่านมาเลยคลิปของบ่าวพิมพ์นะทุกคนบ่าวพิมพ์ทำคลิป reaction เมืองไทยมาเยอะมากครับอยากให้คนไปย้อนดูอ่าเป็นคลิปการ reaction ใน กรุงเทพมหานครแล้วก็อีกตึมหลายๆจังหวัดอ่าเรื่องความสวยงามความเจริญอย่างต่างๆเกี่ยวกับเมืองไทยอ่าบ่าวพิมพ์ก็เคยทำคลิป reaction มาเยอะแต่ว่า บ่าวพิมพ์ก็เพิ่งได้ไปเจอคลิปนี้มาก็คือคลิปอ่าสาวลาวคนหนึ่งย้ำนะทุกคนนะคนหนึ่ง ที่ไปพูดถึงเมืองไทยในทางที่ไม่ดีอ่านั่นก็คือพูดเกี่ยวกับอ่าสลัม สลัมกันก็คือบ่าวพิมพ์เคยเอาคลิปมุมสูงนะมา reaction เป็นภาพที่ว่าสวยมากนะสลัมแต่ว่าสาวลาวคนนี้ดันไปเอาคลิปคลิปสลัมที่ว่าฝรั่งไปถ่ายคอนเทนต์อ่าฝรั่งท่านหนึ่งไปถ่ายคอนเทนต์อยู่ที่สลัมแห่งนั้นแหละแต่ว่าตอนนั้นนั้น อ่าสลัมแห่งนี้ยังบ่ทันได้มีการปรับปรุงบ่ทันได้มีการอ่าพัฒนาอย่างเทื่อทางนั้นอ่าแล้วสาวลาวคนนี้ดันไปเอาคลิปเก่าเก่ามากๆแหละอ่าอยากให้เห็นคลิปปัจจุบันนี้เพราะว่าสลัมแห่งนี้ก็ได้มีการบูรณะหรือว่าเปลี่ยนแปลงใหม่หมดอ่าจากภาพเก่าจากภาพที่ว่าสาวลาวคนนี้ไปเห็นคลิปเก่าๆนั้น ถ้าว่ามาเทียบกับอ่าตอนนี้ก็บอกเลยว่าสลัมตอนนี้เจริญมากสวยมากนะเพราะว่าเขาจะทำเป็นคลองแบบน้ำสะอาดเลยแล้วด้านข้างก็จะอ่าด้านข้างที่เป็นบ้านของประชาชนเขาก็จะทำเป็นเหมือนกับอะไร สีสันสวยงามนั่นแหละนะเขาบูรณะใหม่ซ่อมแปลงใหม่ก็แบบว่างามมากครับพี่น้องแต่ว่าบ่าวพิมพ์ก็เสียใจมากที่ว่าสาวลาวคนนี้ออกมาพูดแบบนี้บ่าวพิมพ์บ่แน่ใจว่าเป็นลาวร้อยหรือบ่นะ คือบ่าวพิมพ์นี่ก็คือเป็นลาวร้อยอยู่แล้วชอบเมืองไทยแล้วก็รักเมืองไทยนะทุกคนอยากให้ทุกคนอ่าอยากให้คนไทยอ่าทุกคนที่ว่าดูคลิปของบ่าวพิมพ์นี่ก็ อยากให้แยกแยะนิดนึงเด้นะเพราะว่าคือบ่าวพิมพ์เองแล้วก็อีกคนลาวอีกเต็มหลายๆล้านคนชอบเมืองไทยรักเมืองไทยมาก นะแต่ว่าสาวลาวคนนี้ก็บ่ฮู้ว่าเขามี อะไรอยู่เบื้องหลังหรือบ่มาพูดแบบนี้บ่าวพิมก็รู้สึกว่าเสียใจมากอ่าที่ว่าเขาออกมาพูดแบบนี้นะเพราะว่าคนลาวหลายๆคนเขาบ่ได้ฮู้เรื่องพวกนี้เลยนะที่ว่ามีคนส่วนน้อยที่สุดแหละนะที่ว่าออกมาพูดถึงไทยในด้านลบแบบนี้อ่าในทางที่บ่ดีหรือว่าอ่าที่ทุกคนรู้จักก็คือว่ามักมาด่าคนไทยนั่นแหละทั้งๆที่ว่าอ่าเราก็อยู่ส่วนเราเขาก็อยู่ส่วนเขานะแต่ว่าบ่เข้าใจว่าความคิดของเขาเข้าไปด่าอ่าสาวลาวคนนี้หรือว่าคนที่ผ่านผ่านมาเนี่ยสองสามคนที่ผ่านมาแหละ ไม่รู้ว่าสมองเขาคิดอะไรนะว่าพิมพ์กับแบบ ยังงงมากนะว่าเขาทำไมเขาถึงไปด่าทั้งที่ตัวเองก็อยู่บ้านของตัวเองนี่ดีแล้วนะแต่กลับไปเสือกนะขอใช้คำนี้ซะ หลังจากที่ว่าสาวลาวคนนี้ออกมาพูดมาว่าเมืองไทยแบบนี้นะเกี่ยวกับสลัมว่าบ่เจริญอย่างนั้นอย่างนี้นะ หลังจากนั้นมีคนไทย บางส่วนที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์เดี๋ยวเราไปเบิ่งคอมเมนต์กันเลยว่าจะเป็นยังไงแล้วก็รวมทั้งคอมเมนต์ของคนลาวที่ว่าไปแสดงความคิดเห็นอยู่ในอ่าคลิปของสาวนี้มาเดี๋ยวเราไปเบิ่งคอมเมนต์กันเลยครับ นี่ครับทุกคนคอมเมนต์แรกนะขอโทษไล่เพราะว่ามันมีเสียงรบกวนเสียงแมลงไม้ร้องนะทุกคน น้องสาวลาวเสื้อขาวครับ อยากรู้ว่าลิปสติกกับดินสอเขียนคิ้วของน้องไซส์ของไซส์ของจากประเทศไหนเนาะไม่รู้ว่ามาจากประเทศที่น้องกำลังด่าหรือเปล่าถ้าประเทศของถ้าประเทศของผมไม่ดีน้องสาว น้องสาวลาวหรือญาติพี่น้องของน้องอย่าข้ามโขงมาไทยเลยนะป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่ต้องมาเด้อรู้อยู่รักษาที่ลาวนั่นแหละหรือจะไปพึ่งหมอเขมรก็คงดีนะเห็นรักกันจูบปากกันดีนะ อ่านี่ก็เป็นคอมเมนต์ของคนแรก คนต่อไปพี่น้องสาวลาวปากดีคนนี้เคยมาเป็นเคยมาเห็นประเทศไทยหรือเปล่าสลัมในปัจจุบันเห็นสลัมในปัจจุบันหรือยังว่างๆก็เชิญมาเที่ยวประเทศไทยป้าพูดถูกและน้องสาวลาวไปดูคลิปของบ่าวพิมพ์คลิปน้องนกคลิปบ่าวโบโซจะได้รู้ว่าเมืองไทยพัฒนาไปไกลเมื่อสิบปีเมื่อสิบกว่าปีที่น้องสาวปากดีได้นำภาพเก่ามาบูลลี่เมืองไทยมานะคะมาเที่ยวไทยจะเห็นความเจริญของเมืองไทยปีสองพันยี่สิบสามค่ะนี่ครับซึ่งว่าคนนี้ก็ได้มา คอมเมนต์แบบ เขาก็อาจจะได้เป็น เอฟ ซี เข้ามาพิมพ์แหละเพราะว่าเขาบอกให้สาวลาวคนนี้นี่เข้าไปดูคลิปของอ่า คุณพิมพ์แล้วก็ซองของบ่าวพิมพ์นี่แหละอ่าที่ว่าถ้าเคยทำคลิปรีแอคชั่นที่บ่าวพิมพ์เว้าต้นคลิปนั่นแหละครับ แล้วก็ซองของน้องนกแล้วก็บ่าวโบโซนะ อ่าซึ่งว่าบ่าวพิมพ์ก็ขอบคุณหลายๆที่ว่าติดตามบ่าวพิมพ์เด้อ นะแต่ละคนก็มีความคิดเห็นต่างกันพี่น้องต่อไปผมไปเที่ยวลาวสี่ครั้งครับคนลาวสาวลาวส่วนมากที่ผมเจอสวยงามตามวัฒนธรรมน่ารักครับ แต่สาวลาวคนนี้มองดูก็สวยสะอาดสดใสแต่จิตใจผมว่าค่อนข้างเก็บกดหรือจิตใจโดยรวมคับแคบไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรเอาซะเลยสงสารเธอครับ สงสารในความสกปรกในจิตใจของเธอครับขอให้เธอโชคดีจ้ามันแค่ส่วนน้อยที่เพื่อนบ้านโจมตีทางโซเชียลผมผมให้ค่าพวกนี้เก่งแค่แป้นพิมพ์พม่าเขมรลาวที่ทำตัวน่ารักก็มีเยอะอย่าเหมารวมหมดชีวิตคนเป็นร้อยเป็นพันอย่าให้มันพังเพราะคนไม่กี่คนผมไม่ได้โลกสวยแต่ผมมีความคิดนะคอมเมนต์ต่อมาพี่น้องผมคนไทยไปเที่ยวลาวเหนือลาวใต้เรารักคนลาวคนลาวใจดีแต่ก็มีคนไม่ไม่ดีแบบน้องคนนี้จำนวนน้อยอิจฉาขี้อิจฉาตาร้อนน้องมาดูต่างจังหวัดของไทยเส้นจังหวัดอุดรธานีอุบลราชธานีจังหวัดขอนแก่นเจริญรุ่งเรืองกว่าเมืองหลวงเวียงจันทร์เสียอีกนะน้องก่อนอื่นขอโทษที่มีที่มีคนลาวบางคนเข้ามาประจานขอโทษทุกๆท่านขอโทษทุกๆท่านผมก็เป็นคนลาวสดๆเป็นแนวใดขออภัยเป็นยังไงขออภัยหมดทุกคนขออภัยหมดทุกคนอย่าว่ากันเถอะเกลียดซังปานใดก็อย่าเอาเต็มท้องพี่น้องลาวเฮาเอ้ยคิดเห็นผู้ต้องการความช่วยเหลือมันจำมันจำเป็นพี่น้องพุนพีก็พี่น้องขอให้โชคดีมีความสุขกันให้ฮักแพงกันคือเก่าจังใดจังใดพวกเฮาทั้งสองมันฆ่ากันบ่ได้นะนี่ก็คอมเมนต์ของสาวลาวคนหนึ่งแล้วคอมเมนต์ต่อมาพี่น้องสาวลาวคนนี้คือปึกแท้ถึงไทยถึงเมืองไทยจะมีสลัมแต่ก็อยู่ในเมืองไม่เหมือนลาวที่มีแต่ถนนลูกรังดินแดงสลัมเมืองไทยยังเจริญกว่าเมืองหลวงลาวอีกดูทรงสาวลาวก็รู้ว่าเข้ามาทำงานอะไรที่ไทยไม่พีไม่ พี อาร์ ก็เด็กเอ็นหรือไม่ก็ร้านนวดแน่นอนนะต่อมาเป็นบางคนเท่านั้นเป็นบางคนเท่านั้นค่ะที่ไม่ดีส่วนมากเขาก็ไม่ว่าอะไรคนไทยบางกลุ่มก็หากินกับคนลาวค่ะรักรักประเทศไทยค่ะเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นคอมเมนต์ของสาวลาวเลยนะประเทศไทยไม่เคยดูถูกประเทศไหนไม่ว่าดำขาวแต่ไทยจะโต้ตอบแต่คนที่มาถูกมาดูถูกประเทศไทยหรือมาว่าคนไทยเท่านั้นน้องหน้าตาสวยสมองต้องดีด้วยที่จะมาว่าประเทศไทยน้องควรดูต้นต้นตอมาจากไหนและใครเริ่มก่อนคนเดียวทำให้สาวลาวที่ทำงานในไทยต่างลำบากต้องลำบากใจผมคนไทยรักไอ้น้องลาวที่ทำงานในไทยแต่สาวลาวคนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจเสร็จแล้วเห็นใจคนลาวที่ทำงานในไทยบ้างก่อนจะว่าประเทศไทยตักน้ำใส่กะโหลกสงกดูเงาตัวเองนะเอาตัวเองบ้างคอมเมนต์ต่อมาถ้านางเป็นคนลาวลากหญ้าที่จนๆหาเช้ากินค่ำนางจะไม่พูดแบบนี้แต่ความจริงคือความจริงนอกจากความเป็นคนนอกจากความเป็นคนแล้วทุกๆอย่าง ลาวซ้ากว่าไทยเยอะยิ่งเฉพาะความเจริญ คนลาวดีทุกคนนะครับ ผมนับถือพี่น้องชาวลาวและศรัทธาพี่น้องชาวลาวครับ จะอยู่ไหนประเทศไหนก็มนุษย์เหมือนกันครับ น้องสาวลาวคนนี้แกเป็นคนน่าสงสาร แกเป็นคนมีปมด้อย แกเพิ่งออกจากรูหัดออกไปนอกบ้าน ในโลกของคนไทยเขาไปไกลถึงไหนกันแล้ว อย่าโง่แต่อย่าโง่เป็นเต่าหดหัวในกระดองนะน้องเอ๋ย ทำใจให้เป็นสุขไปเถอะ จะได้ฉลาดทุกอย่างต้องใช้เวลาในการพัฒนา อุบลบ้านเรามีแรงงานละคนลาวเยอะมาก มาแต่งงานกับคนไทยมาทำงานหาเงินส่งกลับบ้าน อยู่แบบสุขสบายกว่าอยู่ที่ลาว ค่าแรงแพงกว่าชีวิตดีขึ้น เพราะทำงานที่ไทย คอมเมนต์ต่อไป ไปเอาสาวลาวคนนี้มาทำคลิปให้มันดังเข้าทางมัน มันไม่จบพวกนี้มันไม่ชอบคนไทย แต่คนลาวส่วนมากชอบไทย แต่มีพวกไม่ชอบไทยลาว ที่ดีส่วนมากเขารักไทยนะ ดูสิ่งแวดล้อมน้องสาวคนนี้น่าจะรวยนะทำไมไม่มาดูที่ไทยจริงๆล่ะ จะได้รู้ได้เห็นความเป็นไปในไทยจริงๆ อยู่อยู่แต่ในกะลากินแต่หญ้า น้องถึงฉลาดน้อยไงสงสารน้องจัง หลีน้องหรือน้องเป็นแกวเหรอนะคอมเมนต์สุดท้าย คนลาวส่วนมากรักคนไทยรักประเทศไทยนะครับ อย่าไปให้ความสำคัญกับเขา อย่าไปให้ความสำคัญกับเขาเลย ผมคนลาวจากฝรั่งเศสครับ สวัสดีชาวไทยทุกท่านครับ อ่า นั่นแหละครับทุกคนสว่านี่ก็เป็นความคิดเห็นของอ่า คนไทยที่ว่ามาแสดงความเห็นมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปสาวลาวคนนี้ที่ว่าออกมาพูดใหม่ๆล่าสุดสดๆร้อนๆนี่แหละ เออบ่าวพิมก็ทุกข์ใจมากนะ เพราะว่า คือตอนนี้บ่าวพิมทุกข์ใจเรื่องอะไรก็คือเรื่องการทำคลิปนี่แหละนะ เพราะว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนที่ว่าเข้ามาพูดใส่ร้าย พูดไม่ดีเกี่ยวกับเมืองไทย แต่ว่าเราเป็นคนทำ YouTube ไงทุกคน เป็นยูทูบเบอร์ทำคลิปให้อ่าหลักๆให้พี่น้องชาวไทยนี่แหละได้ดูนำกันได้เบิ่งนำกันนะ แต่ว่าคอมเมนต์ของบ่าวพิมถึงว่าบ่าวพิมจะทำคลิปอะไร ที่ว่าไม่ได้โหดร้ายอ่าไม่ได้พูดถึงใคร ไม่ได้โจมตีใคร ไม่ได้ด่าใคร ไม่ได้ว่าใคร แต่ว่าช่องของบ่าวพิมก็ยังอ่าทุกอ่าคนกลุ่มหนึ่งที่ว่าคอมเมนต์แบบแนวด้านลบอยู่ทุกคลิปเลยแหละอ่ะตั้งแต่ทำคลิปมา ตั้งแต่ทำคลิปอ่าไทยลาวมานี่นะ ซึ่งว่า คนพวกนี้ก็สร้างความเดือดร้อนให้หลายๆคนแหละนะ คือสาวลาวคนนี้นี่แหละ คือกับที่ผ่านๆมาแหละทุกคนนะ ซึ่งว่าพวกเราคนทำ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ชาวลาวก็บอกเลยว่าลงคลิปแต่ละครั้งนี้ทำใจไว้เลยนะ กับคอมเมนต์ที่ว่าจะทึกด่านะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่าวพิมพ์ก็ช่วงนึงบ่าวพิมพ์ก็เริ่มอ่า เริ่มไม่ค่อยใส่ใจคอมเมนต์แบบนั้นแล้วเพราะว่ามีหลายคนก็ให้กำลังใจบ่าวพิมอยู่แต่ว่าคิดว่าบ่าวพิมก็คิดว่ามันจะจบแล้วนะเรื่องแบบนี้แต่ว่าดันยังมีคลิปแบบนี้ปล่อยออกมาอยู่พี่น้องเอ้ยบ่าวพิมก็บ่ฮู้จะพูดยังไงบ่าวพิมก็อยากจะให้มันจบลงเลยนะเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเขาคิดยังไงนะสมองในหรือว่าอยู่ในหัวของสาวสาวลาวหรือว่าคนที่มักพูดเกี่ยวกับอ่าพูดให้กับเมืองไทยแบบนี้อ่าด้านลบแบบนี้นะบ่าวพิมก็มีแต่คำคำเดียวเลยอยากบอกกับสาวนี้นะอยากให้สาวนี้ได้ฟังไว้เดี๋ยวบ่าวพิมจะบอกว่าคือคำอะไรนะควายครับทุกคนครับวันนี้คุณพิมต้องขอบพระคุณหลายๆบ๊ายบาย